สบายดีแล้วก็สวัสดีมุสุกมทุกคนวันนี้เดินทางกลับป่าคือเก่าทุกคนแต่ว่าสายเดียวมาเนี่ยแต่ว่าไปแบบหมแหละหวงเสาอลไรทุกคนเจ็ดเดียบ้านนะขัดมาไปหาดักก่อนและล้างผูเข้ามาเละหน่าล้างสวนเข้าี๋ยวเ่ามีแนวไปหล่อมาเนี่ยทุกคนเนี่ยนี่วันศุไปว่างนะไปว่างใหม่ขาดว่าหนูทุกคน,น,กคนจะเข้ามากินนะ นูน่นเรามากินอันนี้มันเท่าตัวเขาวางไว้นะเขาชิลล์ประมาณมือหนึ่งนี่เขาชิวางไว้ก่อนทุกคนมือที่สองมือที่สามไปเบิ่งสังเกตการณ์ก่อนาจะว่าเขาไปยิงเอาทุกคนหรือว่าเขาเห็ดกับดักไว้นะหล่อมันแต่ว่ามือน,นี้เขาจิไปดักก่อนนะเกตผู้นี่แหละลังสวนเขาทุกคนว่าตอนนี้เขาชิหายายกับก่อนทุกคนกับนูชิมหาลังทนะุกคนนะกับนี่แหละในกระตรงเท่านั้นไว้ทุกคนเลย រូង្ពីផ្លាន់ត្រើនដែល្រើ្រួក្រើ โอเคนะท Re to ุกคนหลังจากเราใส่ก no, no, no. ับวางกับเรียบร้อยนะเขาจะวางมั่นต่อแล้ะจะทำชิ้นั่งเลยนะแต่ว่าปวะเทศไทยพี่น้องมาเบิงนะเวลาเราใส่กับเลยมีจะไปเบิ่งที่วางมั่นทุกคนเขาจะวางวางไว้ในบริเวณที่ว่ามีถ้ำนะถ้ำโนถ้ำมินบริเวณนั้นมันจะลายทุกคนถ้ามีมินอยู่โน่อยู่ถ้าว่ามินบ่อยู่ถ้าแม่นโน่กับโบคอยอยู่ภายในมันละลายทุกคนสังเกตเบิงสะตายแบบนี้นะ เป็นห้อ,องทุกคนแล้วก็เป็นปลาพยายามกำนูกันทุกคนเกิอย,ยามคืนเนี่ยได้ซ้ำตัวนะกระซามล้างไก,ไก่กันเียแหละแต่พมา่ยามตอนเช้าไม่ชื่ถือว่า เอาก็น,นอนนางดักอเหมินนะทุกคนเย็นดังตัวนี้เอาเลยนะแต่ว่าเป็นทางห้อนอยู่นะทุกคนแต่วันนี้มันมากนะคาดว่ามันขีดโบยจูเลยทุกคน ยามล้างเหล็กเลยทุกคนล้างธมิดเลยทานวาตามห้องมานั่งคืนนี้ฮะโนโดด้ร้ายแต่ได,ไดเนเหรียญปุบปัตปุดปัตปุดปัตอยู่เลยดูดิโบลาณสัมผัสเลยนั่งนี่เดี๋ยวมาเบิ่งล้างนี้ทุกคนด้วย Ừm. Cái bở đây. Ê. Lăn vô tụi maybe กิวขา้าวทุกคนรอบเด็กๆปีนเขียดแล้วกับปีนงบนะกินทอดรอบเด็กแล้วจะาการต่อนะมามาทุกคนมา,นานนกินทอดนึ่กันมาเอารอบเด็กๆนะซื้อโมฮิวเขาวนะ่นี่ปีงบก,กับปีเขียดนะไม่นุ่งกันว่ามามาคือข,ขึ้นมาตอนคำนะหานยังกับท่านทุกคน ข้าวาหนำก่อนลังจากินข้าวกินหนำแล้วเข้ากับเสียหาาการต่อทุกคนวานศขึ้น,นจ่ายผู้เลยนะไปหาหนางดักแท่นั้นแหละไหวแดงมันเที่ยวเลยทุกคนวัตอนสาวเสียนางดักเลยนะไปดุย้ำกันญไปทุกค <c oughs> น เดี๋ยวสิพาทุกคนไปยำกับดักนูก่อนทุกคนกับนูก่อนเดาสินั่งดักเลยได้บริเวณนี้นะทุกคนยำกับก่อนกับห้องก,กับะมาณชิปป้ายลังทุกคนชิปซ้ำลังแต่๋ยวว่าสิได้จ้กตัวพูดนะเดี๋ยว,าวนะพาพี่น้องทุกคไปยำกับท่านนึงวันยำเมืองคืนเรื่อยทุกคนเดีย๋ยวถือตัวหนึ่งนะดูแดงช้ำโอ้ดีนาจีแมนนัวไวทุกคนถือกันตรงนี้กัน ลอยเลยทุกคนมาเลยสามลังสามตัวเลยได้เก้าปลาอะเป็นช้อนหนึ่งของชีวิตเท่านะแต่ว่าชีวิตเท่านี้ใส่ชีวิตในปลา,าอยู่แล้วหาอยู่หากินกเกา่าแต่ว่ามานเนยประมาณเนยนี่แหละคำลคเ,เลยทุกท่านเจ็ดโมงกกลัวเลยเวียนขึ้นพักพูดคือเกา่าตาเองทุกคน ตาเจียวเมื่อยทุกคนเลยบุใหม้ลายเรือที่ววันนี้ตอนหนึงครั้ทุกคนตัวเขามาถ่ายเอาบนตัวว่าเพื่อเฉพาะกับนะลงป่านี่นะจุดทรายนะแล้วก็จุดอยู่ในลังหนึ่งเดี๋ยวมาหลุดน้ำกันว่ามันสืถือตัวก่อนทุกคนนะโอดูตัวนี้ดังนี่รูนะเดี๋ยวเขาไปเบิ่งน้างในนะใช่ถ่ายเลย ดูเลยขึ้นนาจะแมันฮอนทุกคนเป็นทำฮอนไนะอยู่ดีเดือดด้อยทุกคน<อ>กคน,นั่นนะหนุวายเลยมาแล้วมาแล้ว Nào tụi con, Nào sẽ thử nè. Nghênh chữ luôn nè. Màn không, nè má này nè mẹ này, này, này. Này. này đi nè con nè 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 này thử nè Những tắp của con. Hãy tắm. Oh, ho. Nhay cả, anh quái gần. Muyên na. Until mười luôn mấy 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 này mấy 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 บรรยากาศตอนเช้าๆนะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่กลางป่านะแต่ว่าคืนนี้เราเขานอนอยู่นี่ทุกคนนอนดักีมีน้อนนะทุกคนแต่ว่ามันมากอะมาเล่าเรื่องขึ้นนี่นะมันมากมันกระท่วงตัวเ้าแบบจ่วงสามันต่ากินนะเดี๋ยวเราตีงและเราก็นอนนอนแล้วกับมันหม่านก็ต่ากินเราก็ท่วงเอาไปเลยตืดตืดตืดไปเลยตุ่นเช้าตุ่นเช้าตุ่นเช้าไปเลยนะ เลยประมาณสักคืนนี่นะหลังจากนั้นก็คสอเดียไปหายามกับคือเกาทุกคนนะนี่นะพี่นอนเอาอยู่นี่แหละนอนกับผืนเลยได้เดี๋ยวช่นด้านขึ้นนี้ก็ได้ลาย,ลายตื่นทุกคนนี่หฮุกกุตแจนะประมาณหกเจ็ดตัวแหละคือว่าเอาพอดีเห็นเป็นเมนูคาบเส่านะทุกคน ขาดวานนะเพราะว่าช่วงนี้กับประมาณนี่ทุกคนเน้หากินหายากเลยประมาณนะ,ะ,ะเพราะว่าเขาก็ไปเดียบริเวณนี่แหละเน้องอายุก็กินเก่าตัว่าเมียกจะจะระจุ่มเลยทุกคนเขาป่าจะเขาไปเห็หยังไม่ได้กินไม่ได้ยาอยังเขามาดูแต่ท่มีเบียร์มีงานยังเขาก็หมักทายนี่ทุกคนหมักกลาิเขาป่าเขาดงนะหากินหายากตามธรรมชาติ์ของอายุพึ่งนมชีสแหละ ไม่อยากจะเป่าวันนี้แหละทุกคนเลยอากาศว่า <c oughs> อากาศก็เย็นหลายเด้ màn, bởi đi, đi đang mình đẹp lọ thôi con nè thử lên giờ khi mà thấy giam nè và giảm toàn sóng loại ทุกคนหอยมันขวดขึ้นนะนี่น้าจะใหญ่เติบไปหอนทุกคนบรมนมินได้หอนมันจะ,ล,ะลักษณะแบบคล้ายๆมินแหละทุกคนแต่ว่ามันจะหน่อยกว่านะคนกับคล้ายๆกันแต่ว่ามันจหน่อยกว่าลักษณะคือก,กันกับนู่นอะไรนู่นสายพันธุ์ประเภทนู่นอะไรนู่นมินหอนไปแบบลักษณะแบบมินแหละทุกคน ประเทตูนไปนยังไงน,นนะ โต๊บางีนะทุกคนขาผีนะโอ้ยหกหกนะทุกคนนะจักกถังจักโต๊ะกินมือนี่ขาจนเมื oh ่อยขาดจน่ปส <unreal. traps. S 1> ิบเอเหนตโต๊ะมากใกล้เลยทุกคนยิงสูงนะขาดจปบกนะ ยิงเลยขาดว่าเพาต่อมานะต่อมามันก็ถือเจือเจียมันเลยตัวนึงทุกคนเพราะอะไรลาบเสานะวิโนนู้นเขาได้ประมาณแปดตัวเก้าตัวทุกคนแล้วก็ยิงบนเขาทุกคนหรือจะลงไปสวนใะไรแบนี้นะโอาสวนเนี่ยสตัดใหม่อันนั้นคอนเทนต์นะตัดใหม่คอนเทนต์หลังจากซื้อเมื่อบาสนั่นมัขาดว่าประมาณบ่ายมโมงกว่าๆเลยทุกคนจะเดินทางกลับบ้านนะ sống mệt đây, loại, một một loại thôi nào, này, nào chơi thử cái này nè này chỉ tốt thế này lại và kê bên nhà họ chỉ để đơn thang cặp ha lụa lụa ha nè và thả kinh cầu gì đây sào sào มีมิโนูน,โน,กกโน,โนีน่แหละทุกคนนกกับมิโนูน่นนะทุกคนขาดว่าที่แตงยูก็กินตอนเสาร์นะไปเดินทางกลับมาหนิเมื่อกี้ก็จะมีหน่อย

哦，打打。嗯。ียงียง，ียง。ียงียงียง。再啰一开。 เมื่อกี้แล้วคนหนมเลม่ใช่จะมันเปรอะไม่ใช่จะเปรอะเราแกไปใช้ ตาวมาทุกคนเามาทุกคนมานี่าวกกันมาเมนูเข้าจะหัวนู้มานี่แซลล์บนนักงำิงใหญ่ไว้ภาพบื้นผุกันมัเป็นุน่น่ราคา ไปราคาเทจะไหมอง mm hmm.